วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย ทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค มีคณะรัฐมนตรี คณะผู้บริหาร การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ผู้บริหารบริษัททางด่วนและการรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สำหรับสถานีสนามชัยตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่อนุรักษ์เกาะรัตนโกสินทร์รายล้อมด้วยสถานที่อันทรงคุณค่าของชาติ อาทิ พระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สวนสราญรมย์ และมิวเซียมสยาม ภายในสถานีจึงตกแต่งให้สอดคล้องกับบริบทของสถานที่ตั้งออกแบบให้ได้บรรยากาศของการเดินเข้าไปในโบราณสถานสำคัญ ด้วยงานศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมไทย โทนสีทองและสีแดง เช่น เสาโครงสร้างทางวิศวกรรม บริเวณโถงทางเดิน ตกแต่งด้วยเสาสดุม ย่อมุมไม้แปด ปลายเสาเป็นบัวจงกล ปิดทองคำเปลว กระเบื้องประดับผนังเป็นลายดอกประจำยาม หรือลายสี่กลีบ แม่ลายสำคัญของลายไทย ส่วนฝ้าเพดานเป็นลายดอกพุดตาลการผูกลายมีพื้นฐานมาจากดอกไม้ ดั่งการร้อยมาลัย เพื่อต้อนรับผู้มาเยือน ด้วยการตกแต่งยังคำนึงถึงความคงทน ปลอดภัย ใช้วัสดุทนไฟและทนรอยขีดข่วนด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายกรอบรูป บัตรโดยสารรถไฟฟ้า ประกอบด้วย บัตรโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ที่ระลึกงานพิธีเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย จำนวน สี่ ลาย และบัตรโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลายพิเศษ สี่ สถานีที่สวยที่สุด ได้แก่ สถานีสามยอด สถานีวัดมังกร สถานีสนามชัย และสถานีอิสรภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงลงพระปรมาภิไธย และทรงลงพระปรมาภิไธยในสมุดที่ระลึก จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล เป็นโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทย เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรของกรุงเทพมหานคร และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เริ่มจากสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง ถึงสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร มี สิบแปด สถานี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน ณ บริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปทรงเปิดการเดินรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระราชทานนามว่าเฉลิมรัชมงคล อันมีความหมายว่างานเฉลิมความเป็นมงคลแห่งความเป็นพระราชา ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค และบางซื่อท่าพระ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ หรือ บี อี เอ็ม เป็นผู้รับสัมปทานเดินรถไฟฟ้า ประกอบด้วย โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล ช่วงหัวลำโพงบางซื่อ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค และช่วงบางซื่อท่าพระ ซึ่งแบ่งการดำเนินงานเป็น สาม ช่วง คือช่วงสถานีบางซื่อถึงสถานีเตาปูน เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงสถานีหัวลำโพงถึงสถานีหลักสอง เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และช่วงสถานีเตาปูนถึงสถานีท่าพระ เปิดให้บริการเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแบบจำลองรถไฟฟ้า ซึ่งเป็นแบบจำลองขบวนรถไฟฟ้าที่ให้บริการในโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน ในหนึ่งขบวนมี สาม ตู้ ผลิตโดยบริษัทซีเมนต์ ปัจจุบันมีให้บริการ สามสิบห้า ขบวน เป็นรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ สามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดป้ายโครงการรถไฟฟ้า สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย อันเป็นสัญลักษณ์ของการสานต่อเส้นทางการเดินรถ โอกาสนี้มีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญ จากนั้นเสด็จลงไปประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญและมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนอย่างทั่วถึงและประทับณตู้โดยสารแรกของขบวนรถไฟฟ้าใต้ดินหมายเลข สี่ สิบสี่ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่บริเวณสถานีสนามชัยได้ร่วมขบวนรถไฟฟ้าไปจนถึงสถานีหลักสองด้วย พร้อมทั้งทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรห้องควบคุมรถ ซึ่งรถไฟฟ้าพระที่นั่งขบวนนี้มีเจ้าหน้าที่ควบคุมรถเป็นสุภาพสตรี วันนี้ควบคุมรถด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเข้าใกล้แต่ละสถานีจะใช้ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากสถานีสนามชัยเขตพระนครไปยังสถานีหลักสอง เขตบางแค มีเส้นทางผ่านรวม เก้า สถานี โดยมีอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีสนามชัย ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของฝั่งพระนคร เชื่อมต่อกับสถานีอิสรภาพ สถานีใต้ดินแห่งแรกของฝั่งธนบุรี ระยะทางลอดประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร โดยมีความลึกลงไปใต้ผิวดินของแม่น้ำเจ้าพระยา ลึกจากท้องน้ำ เจ็ด เมตร ก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีและเทคนิคพิเศษ ก่อสร้างเป็นอุโมงค์คู่ขนาน คืออุโมงค์จากฝั่งพระนครมายังฝั่งธนบุรี และอุโมงค์จากฝั่งธนบุรีมายังฝั่งพระนคร โดยเส้นทางจะค่อยๆยกระดับขึ้นสู่สถานีท่าพระ สถานีบางไผ่ สถานีบางหว้า สถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด สถานีภาษีเจริญ สถานีบางแค และสิ้นสุดที่สถานีหลักสอง รวมระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร สำหรับแนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค และช่วงบางซื่อท่าพระ มีระยะทางรวมประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยเส้นทางส่วนใหญ่เป็นวงกลม ครอบคลุมพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นโครงสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน สี่ สถานี และโครงสร้างรถไฟฟ้ายกระดับ สิบหก สถานี รวม ยี่สิบ สถานี ซึ่งในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เสนอโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ชื่อเส้นทางส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค และช่วงบางซื่อท่าพระว่าเฉลิมรัชมงคลด้วยเช่นกัน อันเป็นการรวมสายสีน้ำเงินทั้งสายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อรถไฟฟ้าพระที่นั่งถึงยังสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณบริเวณลานหน้าห้างเดอะมอลล์บางแค สำหรับรูปแบบของสถานีรถไฟฟ้ามีโครงสร้าง สาม ชั้น ประกอบด้วยชั้นระดับถนน ชั้นออกบัตรโดยสาร และชั้นชานชาลา ซึ่งมีรูปแบบชานชาลากลางสำหรับผู้โดยสารทั้งสองฝั่ง ใช้ชานชาลาร่วมกันรูปแบบชานชาลาข้าง แยกผู้โดยสารเป็นสองฝั่งของแนวทางรถไฟฟ้า และรูปแบบชานชาลาซ้อน แบ่งชานชาลาเป็นสองชั้น ในสถานที่ที่มีพื้นที่ก่อสร้างจำกัด โดยทุกสถานีจะติดตั้งประตูกระจกอัตโนมัติ กั้นที่ชานชาลา เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารพลัดตกรางในระหว่างรอรถไฟฟ้า รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีอาคารจอดรถแล้วจร สอง อาคาร ให้บริการบริเวณสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง ประชาชนสามารถนำรถยนต์มาจอดเพื่อเดินทางต่อโดยรถไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าท่าพระ รองรับรถยนต์ได้ หกร้อยห้าสิบ คัน และฝั่งขาออกมุ่งหน้าพุทธมณฑลสายสี่ รองรับรถยนต์ได้ สามร้อยห้าสิบ คันทั้งนี้รฟม.ยังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการคมนาคมของประเทศ โดยมุ่งสานต่อโครงการรถไฟฟ้าสายอื่น ตามแนวนโยบายของรัฐบาล ให้สามารถเชื่อมโยงโครงข่าย ขยายการเดินทางได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดมลพิษทางอากาศ จากการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ลดความแออัดของเมือง โดยการขยายความเจริญออกจากศูนย์กลางเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และยังช่วยส่งเสริมการลงทุนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย โอกาสนี้ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ บริเวณลานด้านหน้าห้างเดอะมอลล์บางแค ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสรวล และมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรอย่างใกล้ชิด นำมาซึ่งความปลื้มปีติแก่ราษฎรที่มารอชื่นชมพระบารมีโดยทุกคนต่างสวมเสื้อสีเหลืองและเปล่งเสียงส่งพระเจริญดังกึกก้องตลอดเส้นทาง สำหรับบริเวณสถานีหลักสองเป็นพื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนพระรามสองเพื่อเดินทางไปยังจังหวัดในภาคใต้ มีถนนสายหลักคือถนนเพชรเกษมและถนนกาญจนาภิเษกเป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าที่อยู่อาศัยหมู่บ้านจัดสรรและอาคารพาณิชย์การเปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้านี้มีส่วนช่วยให้การเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครของประชาชนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อสมควรแก่เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต